โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่พลังงานสะอาดกลายเป็นพลังงานหลักของโลก พวกเราสามการไฟฟ้าจึงประสานกำลังพัฒนาระบบไฟฟ้าที่ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน Clean Energy for Life โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำแบบไฮบริดของกฟผ. แหล่งผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ และระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ มหานครสดใสกับ NEA EV ส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า นวัตกรรมแห่งอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมวิถีท้องถิ่นกับ PEA พลังงานสะอาดเพื่อชุมชนทั่วไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สามการไฟฟ้าตอบโจทย์พลังงานสะอาด ส่งต่อความสุขให้คนไทย Clean Energy for Life.